กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota CAMRY เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota CAMRY นะคะ เป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Turanza T005A นะคะ เป็นไซส์ 215/55 R17 ลวดลาย ค่ะสำหรับ Toyota CAMRY ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Turanza T005A นะคะ เป็นไซส์ 215/55 R17 เป็นยางดอกละเอียดนุ่มเงียบเหมาะกับลูกค้าที่เน้นความนุ่มเงียบนะคะ ที่สำคัญเป็นยางแบรนด์ไทยแท้ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าครบเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ พร้อมตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota CAMRY มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ